One, two, three, four.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจเอ่ออาจจะเคยสงสัยกันนะคะว่า ถ้าผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยเกิดเสียชีวิตไปก่อนคดีจะจบลง แล้วคดีนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ใครจะเข้ามาจัดการแทนได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันค่ะ โดยอ้างอิงข้อมูลจากบทความวิชาการเรื่อง ทายาทฟ้องคดีอาญาแทนผู้ตายได้หรือไม่ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารากิจ จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ มาช่วยกันไขข้อข้องใจนี้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย ปกติแล้วกฎหมายบ้านเราเนี่ยให้สิทธิผู้เสียหายฟ้องคดีอาญาเองได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา คือผู้เสียหายที่ยื่นฟ้องคดีไปแล้วนะคะ เกิดเสียชีวิต กฎหมายก็มีทางออกให้ค่ะ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบเก้า ระบุไว้เลยว่าใครทำต่อได้บ้าง ก็คือ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือเอ่อลูกหลาน เหลน แล้วก็สามี หรือภริยาค่ะ
ใช่ครับ คือหัวใจสำคัญจริง ๆ นะครับ มันอยู่ตรงคำว่ายื่นฟ้องแล้วเนี่ยแหละครับ ตามมาตรา ยี่สิบเก้า คือต้องมีการยื่นฟ้องคดีต่อศาลไปแล้วเท่านั้น คนที่กฎหมายระบุไว้เนี่ยถึงจะมีสิทธิ์เข้ามารับช่วงคดีดำเนินคดีแทนได้ครับ จุดนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเป็นแค่ผู้เสียหายเฉยๆนะครับ แล้วก็เอ่อแค่ไปร้องทุกข์ หรือที่เราเรียกกันว่าไปแจ้งความกับตำรวจไว้นะครับ แต่เรื่องยังไม่ได้ไปถึงขั้นยื่นฟ้องต่อศาลเลย แล้วต่อมาเกิดเสียชีวิตไปซะก่อน อันนี้เนี่ยทายาทหรือว่าญาติญาติๆที่กล่าวมาเมื่อครู่ จะยังไม่มีสิทธิ์เข้ามาฟ้องคดีอาญาแทนตามมาตรา ยี่สิบเก้า นี้นะครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือหมายความว่าถ้าแค่ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเฉยๆ แต่ยังไม่ได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาล แล้วผู้เสียชีวิตเกิดเสียชีวิตไปก่อน ลูกหลานหรือพ่อแม่หรือคู่สมรสก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาฟ้องคดีอาญาในนามของผู้ตายเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ เป็นแบบนั้นเลยครับ เพราะว่ามีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาวางหลักไว้นะครับ อย่างเช่นฎีกาที่ ห้าหนึ่งหกสองสองห้าสี่เจ็ด หรือ หนึ่งศูนย์เก้าหกสองห้าห้าเจ็ด ที่สนับสนุนหลักการนี้เลยครับว่า สิทธิในการฟ้องคดีอาญาเนี่ย มันเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้เสียหายเท่านั้น คือมันติดตัวคนคนนั้นไปเลย ไม่ได้ตกทอดไปสู่ทายาทเหมือนกับพวกทรัพย์สินมรดกทั่วไป อย่างบ้าน ที่ดิน เงินทอง เว้นแต่จะเข้าเงื่อนไขพิเศษจริง ๆ ตามมาตรา ยี่สิบเก้า ที่ว่าไว้ คือต้องยื่นฟ้องแล้วเท่านั้นครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องให้เรื่องไปถึงชั้นศาลแล้วจริง ๆ สิทธิ์ถึงจะส่งต่อได้ แล้วแล้วถ้าเกิดกรณีที่ผู้เสียหายยื่นฟ้องไปแล้วนะคะ แต่ต่อมาเสียชีวิต แล้วปรากฏว่าไม่มีญาติที่เข้าเกณฑ์ตามกฎหมายเลย หรือมีแต่ไม่มีใครอยากจะดำเนินคดีต่อ แบบนี้คดีจะตกไปเลยไหมคะ จะระงับไปเลยหรือเปล่า
อ่า อันนี้เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้น โดยเฉพาะในคดีอาญาแผ่นดินนะครับ คือคดีที่มันกระทบต่อสังคมส่วนรวม แม้ว่าตัวโจทก์ซึ่งก็คือผู้เสียหายที่เป็นราษฎร ยื่นฟ้องเองเนี่ยจะเสียชีวิตไป แล้วก็ไม่มีทายาทคนไหนเข้ามารับช่วงต่อเลยก็ตาม ศาลก็อาจจะพิจารณาคดีนั้นต่อไปได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องจำหน่ายคดีออกไป ตามแนวคำพิพากษาฎีกาเก่าๆ อย่าง หนึ่งสองสี่สี่ สองห้าศูนย์สี่ ก็เคยมีวางแนวไว้ เพราะถือว่าการฟ้องคดีอาญาแผ่นดินเนี่ย โจทก์ราษฎรก็เหมือนฟ้องแทนประโยชน์สาธารณะอยู่ส่วนหนึ่งด้วย คดีจึงไม่จำเป็นต้องยุติลงเสมอไปครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกแง่มุมที่เอ่อซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง คือต้องดูด้วยว่าตอนแรกเลยเนี่ย ใครเป็นคนยื่นฟ้องคดี มาตรา ยี่สิบเก้า ที่เราคุยกันเนี่ย มันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผู้เสียหายที่แท้จริงเป็นคนยื่นฟ้องเอง แล้วต่อมาเสียชีวิตลง
อ๋อ หมายความว่าต้องเป็นคนที่ถูกกระทำโดยตรงเลย เป็นคนยื่นฟ้องเอง
ใช่ครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สมมุติว่าลูกยังเป็นผู้เยาว์อยู่ แล้วถูกคนทำร้ายร่างกาย พ่อซึ่งเป็นผู้แทนโดยชอบธรรม ก็เลยไปยื่นฟ้องคดีอาญาแทนลูก แต่ปรากฏว่าดำเนินคดีไปสักพัก พ่อซึ่งเป็นคนยื่นฟ้องแทนเนี่ยเกิดเสียชีวิตไป กรณีแบบนี้ ญาติคนอื่น เช่น แม่หรือปู่ย่าจะมาขอเข้าดำเนินคดีต่อจากพ่อที่เสียชีวิตไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนที่ยื่นฟ้องคือพ่อ ไม่ใช่ผู้เสียหายตัวจริง ซึ่งก็คือลูก พ่อเป็นแค่ผู้มีอำนาจจัดการแทนตามกฎหมายเท่านั้น กรณีนี้จึงไม่เข้าเงื่อนไขของมาตรา ยี่สิบเก้า ที่ระบุว่าต้องเป็นผู้เสียหายยื่นฟ้องแล้วตายลง
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย สรุปแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญมาก ๆ ที่เราต้องจำให้แม่นเลย ก็คือความแตกต่างระหว่างการแค่ไปร้องทุกข์ หรือแจ้งความที่สถานีตำรวจ กับการยื่นฟ้องคดีต่อศาลจริง ๆ เฉพาะกรณีหลัง คือผู้เสียหายได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลแล้วเท่านั้นนะคะ ถ้าหากผู้เสียชีวิตไป ทายาทตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบเก้า ได้แก่ พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลูกหลาน หรือคู่สมรส ถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาศาลต่อคดีแทนได้ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ชัดเจนมาก และต้องย้ำอีกทีว่าต้องเป็นการยื่นฟ้องโดยผู้เสียหายตัวจริงด้วยนะครับ ไม่ใช่ผู้จัดการแทน สิทธิ์ในการดำเนินคดีอาญาถึงจะตกทอดไปได้ ภายใต้เงื่อนไขพิเศษมากๆของมาตรา ยี่สิบเก้า นี้ ซึ่งมันแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ กับหลักการรับมรดกทางแพ่งทั่วไป ที่พวกทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมันจะตกทอดสู่ทายาทตามลำดับชั้นปกติอยู่แล้ว
อืม น่าคิดต่อนะคะว่า พอเรารู้เงื่อนไขที่มันเฉพาะเจาะจงแบบนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจของผู้เสียหายเองไหมคะ ว่าจะเลือกจังหวะในการยื่นฟ้องคดีด้วยตัวเองเมื่อไหร่ หรืออย่างไร แบบว่าอาจจะต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับตัวเอง ก่อนที่คดีจะถึงที่สุดด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อคิดที่น่าสนใจค่ะ
One, two, three, four.